ใช้ Instagram Marketing แบบไหน ส่งเสริมให้แบรนด์ดังได้ การซื้อขายออนไลน์ในยุคนี้มีหลายช่องทาง และยังเติบโตอย่างรวดเร็ว จำนวนร้านค้าทั้งใน ไอ จี และ Facebook ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ร้านของคุณจะขายแล้วได้ยอดขายที่ปัง เพราะคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นและโอกาสที่ลดลง ดังนั้นการจะขายของใน ไอ จี ให้ได้ตามที่คาดหวัง นอกจากจะต้องใช้เวลาแล้ว ยังต้องใช้เทคนิควิธีต่างๆ ควบคู่กันไปด้วย แปด วิธีขายของใน ไอ จี ให้ขายดีเพิ่มยอดขายออนไลน์ให้ปัง วิธีแรกคือการทำความประทับใจให้ดีสร้างความน่าเชื่อถือ ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การตั้งชื่อร้าน คือการตั้งชื่อร้านที่จำง่ายและชัดเจน โดยไม่ใช่แค่ชื่อร้านที่ง่ายต่อการเสิร์ชหาร้าน แต่ที่สำคัญคือในแง่ที่ดีจะต้องเป็นชื่อร้านที่สะท้อนตัวตนของแบรนด์อีกด้วย และการสร้างโปรไฟล์ของร้านที่ต้องใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนและชัดเจน ว่าสิ่งของที่เราขายนั้นคืออะไร เพื่อดึงดูดลูกค้า และรูปโปรไฟล์ที่ต้องเชื่อมโยงกับแบรนด์ สามารถใส่รูปสินค้าได้ แต่ถ้าจะให้ดีควรเป็นรูปโลโก้ของร้าน เพื่อสร้าง image และภาพจำให้กับร้านของเรา ซึ่งแน่นอนว่านอกเหนือจากสิ่งที่กล่าวมานั้น ลูกค้าจะดูยอดผู้ติดตามด้วย เพราะว่ามันเป็นหลักประกันถึงคุณภาพสินค้าและร้านค้าของเรา วิธีที่สอง โพสต์ภาพที่มีคุณภาพสวยงามและเห็นสินค้าที่ชัดเจน รูปสินค้ามีความสำคัญมาก เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของการขายสินค้าบน ไอ จี รู้จักการพรีเซนต์สินค้าผ่านรูป โดยรูปจะมีองค์ประกอบการจัดวางสมดุลเพื่อให้ถ่ายออกมาแล้วสวยลงตัว อาจใช้พรีเซนเตอร์ช่วยในการพรีเซนต์สินค้า โดยการเลือกพรีเซนเตอร์ให้เหมาะสมกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย การคุมโทนสีให้เกิดความสบายตา อย่ามุ่งเน้นไปที่รูปอย่างเดียว ให้สร้างความโดดเด่นด้วยวิดีโอสั้น และการสร้าง ไอ จี Story ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ลูกค้านั้นพบเห็นเราบ่อยครั้ง และจะนึกถึงร้านของเรา วิธีที่สาม ใส่แคปชั่นให้ครบถ้วนชัดเจน อย่าปิดบังราคา เราสามารถใส่รายละเอียดของสินค้าลงไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นราคาสีลายหรือรูปแบบ วิธีที่สี่ ใช้แฮชแท็กช่วยโปรโมทสินค้า คนที่เล่นโซเชียลรู้จักคำว่าแฮชแท็กกันดี เพราะนอกจากจะช่วยให้ผู้ใช้งานกลายมาเป็นลูกค้าของเราแล้ว ยังสามารถให้พวกเขาค้นหาเราเจออีกด้วย วิธีที่ห้า เลือกโพสต์เวลาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย วิธีที่หก แชร์รีวิวและ feedback ดีๆจากลูกค้า วิธีที่เจ็ด เลิกใช้วิธีฝากร้านและหันมาใช้ ไอ จี Ad แทนดีกว่า วิธีที่ แปด กำหนดช่องทางการชำระเงินให้ดี เพราะว่าจะมีทั้งโอนเงินและเก็บปลายทางนะคะ เพียงแค่คุณลองทำ แปด วิธีการขายของใน ไอ จี ให้น่าสนใจตามที่เรากล่าวไปข้างต้น รับรองได้เลยว่ายอดติดตามจำนวนผู้เข้าชมต้องเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอน อาจจะไม่ปังทันทีทันใด เพราะทุกอย่างต้องใช้เวลา แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณได้สร้างฐานที่มั่นคงและแข็งแรงให้กับแบรนด์ไว้แล้วในระยะยาว นอกจากนี้อย่าลืมศึกษาแอปเพิ่มเติมว่า ไอ จี มีอะไรแปลกใหม่และกำลังเป็นที่นิยมเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ